ยูนิคอร์นลอยน้ำหนีแล้วนะคะ ตอนนี้โอ้โหนี่สวัสดีค่ะ พี่หมูตังกับน้องหมูแตมนะคะ วันนี้มาพักที่โรงแรมอวานีริเวอร์ไซด์นะคะ ที่กรุงเทพนะคะ นี่กับญาติพี่น้องนะคะ วันนี้วันเกิดน้องหมูแตมนะคะ ก็เลยพากันมาเล่นน้ำพากันมาพักผ่อนนะคะ นี่พี่เอ็มน้องคิดนะคะ นี่ให้ดูบรรยากาศนะคะ โรงแรมนี้สวยมากเลยค่ะ สระว่ายน้ำอยู่ชั้นบนสุดเลยนะคะ น้องคิดเล่นน้ำไหมคะ กระโดดเลย กระโดดเลย นี่อากาศดีมากเลย ลมเย็นสบายมากเลย
ไม่เอา
พี่เอ็มกระโดดเลย พี่เอ็มกระโดดเลย พี่เอ็มกระโดดเลย
พี่คะ
กระโดดเลย ไม่เย็น ลงไปก็อุ่น
พี่เอ็มลงไปเร็วลงไปก็ไม่เย็นแล้วลูก
นี่ลมแรงมากเลย อ้าว ยูนิคอร์นได้ยัง ยูนิคอร์น อ้าว พี่หมูตัง อ้าว เย็นไหมลูก เย็นไหม ปากซีดเลย
เย็นมาก
เย็นไหมคะ เย็นไหมคะ
ออกมาข้างนอกเย็นกว่า
โอ้โห อ่ะ กระโดดน้ำโชว์เพื่อนๆหน่อยค่ะ กระโดดน้ำโชว์เพื่อนๆหน่อยค่ะ
ตึงตึงตึง
โอ้โห เย็นจริงๆ วิวสวยมากเลยนะคะที่นี่ ชอบไหมคะ
น้ำไม่ลึกเลย
ฮะ
น้ำมันไม่ลึกกว่าสระบ้านเรา
อ้าวเหรอ ลึกแค่ไหน
สระบ้านเรามันลึกกว่า
ไหนแต้มยืน แต้มยืนถึงไหม ยืนถึงไหมคะ ยืนถึงปะ
ไม่ถึง
ถึง <laughs> พี่หมูตังยืนถึงไหมลูก
สูงนิดนึง
ถึงไหม ไม่ถึง
ถึงถึงถึง
ตรงนั้นเหรอ ถึงคอเหรอ อ๋อ แสดงว่าไม่ลึกเท่าบ้านเรา
ไปตรงนู้นไง
เอาน้องคิดมาแล้ว
ไม่ใช่
ยูนิคอร์นมาแล้ว
ไม่ใช่กับ ท่านผู้ชมนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย น้องคิดมาแล้วค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยครับ
<laughs> อ้าว น้องคิดไปแล้ว บ๊ายบาย นี่ไม่มีใครมาไหว้นะคะ มีแค่เรานะคะ วันนี้
ไม่เอาเว้นแล้ว
อ้าวแว่นมาเก็บค่ะ <laughs> โอ้ นี่ดูรอยลมนะคะ ลมแรงมากเลยจนน้ำเป็นคลื่นไปหมดเลยค่ะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดติดตามให้พี่หมูตังกับน้องหมูแตมด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องๆนะคะ ขอบคุณค่ะ